วันนี้ลมทั้งวันเลยเนาะ
จ้ะ
เมื่อวานฝนตกนะ
จ้ะ
เก็บผักบุ้งเนาะ
จ้ะผักบุ้งมั่งแล้วก็ฉะนั้นวันนี้ฝากกฐินเขาไม่เอามาเขางด
อ๋อ
เงินเยอะเขาเอาเขาก็ไม่เอา
เดี๋ยวเอาข้าวมาแจกกินกัน
จ้ะจ้ะ
แล้วอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เจ็ดสิบเอ็ดย่างเจ็ดสิบสองแล้ว
นี่นี่นี่
ลูกชายติดคุกไม่ให้คุณง่ายเลยไม่ปิดบังนั่นแหละเรื่องยา
เอา เอา มานี่เลยอึ๊บ
จ้ะ
โยมมานั่งนี่หน่อยก็ได้
เออ
โยมมานั่งนี่มา
จ้ะ
อ่าโยมมานั่งนี่ก็ได้
จ้ะ
เออเอา
เนี่ยยังไม่ได้เก็บมาจะรีบไปก่อนกลัวฝนมันตก
ไม่เป็นไร เอออันนั้น เอาเอาข้าวตอนนี้อยู่กี่คน
อยู่คนเดียว
บ้านหลังนี้เหรอ
จ้ะ
เอางั้นเรามาหกลูก แปดลูกก็ได้เอามา กับข้าวมาชุดนึงด้วย
อยู่คนเดียว
แล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบเอ็ดย่างเจ็ดสิบสองแล้วจ้ะ
อ๋อมีโรคอะไรเบียดเบียนไหม
ไม่มี
ไม่มีนะ
จ้ะ
อะไรเนี่ย
ผักนี้ยังไม่ได้เก็บไปทิ้งตัดเตาผัดนั่นน่ะ
เหงาไหมอยู่คนเดียว
ก็ไม่เหงาแล้ว
ชินแล้วเหรอ
จ้ะก็ แฟนก็เสียไปเดี๋ยวสิบ ยี่สิบสามพฤศจิกานี่ก็ได้เจ็ดปีแล้ว
เมื่อกี้บอกลูกอะไรนะลูก
ลูกติดคุก
ติดคุกเหรอ
จ้ะ
แล้วแล้ว เขาทำไมถึงติดคุกอ่ะ
ยาเรื่องยาเนี่ยพวกเยอะ
ยา ยาเสพติดเหรอ
จ้ะ
ติดนานไหม
ก็ปีหน้าเนี่ยออกพฤศจิกาออก ติดสี่ปีหก
ติดไปกี่ครั้งแล้ว
สอง
สองครั้งแล้วนะ
สองครั้งทั้งนี้ ตามพวกตามฝูงอ่ะไม่รู้จะทำยังไงคะ
ข้าวหอมมะลินะ
จ้ะ
ไม่กิน
มาจากที่ไหนเนี่ยหลวงพ่อ
สระบุรี
อ๋อ
วัดพระพุทธแสงธรรม
อ๋อ
อันนี้ ไม่ใช่หอมมะลิใช่ไหม
ครับข้าวข้าวหุงขึ้นหม้อ
จ้ะ
พยายามจะหาหอมมะลิให้เยอะเดี๋ยวเอาไม่ไรเอามาแล้วก็แล้วไป
อันนี้อันนี้ผสมได้ครับผสมผสมได้ครับ
เออ พูดถึงต่อไปใครมาถวายต้องเป็นหอมมะลิดีกว่า
จ้ะ
เผื่อคนแก่อะไรจะได้กินแบบ ฟันเฟิน มีไข่
นั่นขอบคุณมากๆเลย
แล้ว ขายเก็บผักบุ้งไปขาย
จ้ะ ไปส่งเขา
ได้เท่าไหร่เนี่ย
อันนั้นได้ร้อยสิบสามบาท
แล้ว ต้องไปส่งหรือว่า
เอาไปส่งเขามีแม่ค้ามารับ
นัด รับ อ๋อถ้าจะมาซื้อก็คงไม่ได้เพราะต้องส่งเขาใช่ไหม
จ้ะ
ก็ดีให้เป็นอาชีพไป
ก็ฉันก็ยึดอาชีพอย่างนี้เนี่ย เมื่อก่อนนี้ทำงานก่อสร้าง เดี๋ยวนี้มัน งานก่อสร้างมันไม่มี
ยัง ยังไหวอยู่นะ
ไหว
เหรอ
จ้ะ
ยกปูนอะไรไหวไหม แบกปูน
ปูนน่ะถ้าพูดถึงน่ะพลิกแล้วเอารถแบบนี้ไปใส่อ่ะ ทำได้แล้วก็เข็นมา
ได้สักลูกสองลูกถ้า
ลูกทีเที่ยวละลูก
ถ้าบ่อยเกินก็ไม่ไหวเหนื่อย
จ้ะ
นี่คือเลขเจ็ดสิบแล้วเนาะ
เจ็ดสิบเอ็ด ที่เกิดสองสี่เก้าสองอ่ะ
แล้วทำไมอยู่ไปอยู่ไปอายุมากไปเรื่อยเรื่อย
<laughs>
ไม่มี
ถอนไม่ได้ <laughs> จะทำยังไงได้ล่ะ ทำไม่ได้
แล้วเรื่องธรรมะธรรมโม
ก็ นั่งก็ใส่บาตรมั่งแล้วก็บางทีไปใส่อ่ะเช่นช่วงไอ้ ตักบาตรเทวงเทโวเนี่ยก็ไปใส่ แล้วก็จบไปแล้วก็บางทีก็ออกเก็บผักเลยอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ฟังพระแล้ว
แล้วได้ภาวนาอะไรไหม นั่งกรรม
ได้
สมาธิบ้างไหม
ไม่ได้นั่งอ่ะ พอมืดลงฉันก็นอนแล้วทุ่มกว่าก็นอนแล้ว
โอ้ แต่ว่ายังไม่มีพื้นฐานเลยใช่ไหมการนั่ง กรรมฐาน
นั่งไม่ได้ก็เดี๋ยวบ้านโน้นเจียวบ้านนี้เจ้านั่งตั้งไม่ได้
โอ้ย ก็
นั่งไม่ได้
ก็ไม่ต้องไปยึดเสียงข้างนอก เอาเสียงข้างในใจเรานี่แหละข้างนอกก็ไม่ต้องไปฟังมากบางทีก็ไม่มีสาระ
นะ
ก็ไม่มีสาระ ก็ เอาสิ่งที่มีสาระดีกว่า
จ้ะ
คนด่าคนว่ามันก็มีทุกคน
ก็พยายามที่นั่นก็ปิดไฟแล้วก็นอนเลยฉันล็อกประตูแล้วก็นอนแต่
นี่โยมได้ตมามาสร้างบารมียังมีคนว่าอาตมาเลย
<laughs>
ว่าอาตมา แต่ก็มันเรื่องของของเขาเขาเห็นแบบนั้นก็ปล่อยเขา
จ้ะ จ้ะ
แต่อาตมาเห็นของอาตมาอีกแบบนึง
จ้ะ
การเบียดเบียนกันต่างหากคือสิ่งที่ที่คนตำหนิแต่การเกื้อกูลช่วยเหลือกันเนี่ย ไม่มีอะไรที่ที่ที่ไป ไปถูกตำหนิ แต่ห้าม
ก็มีเนี่ยหากินอย่างเงี้ยบางคนเนี่ย เอาข้าวขึ้นไปกินบ้านน่ะล้มพาดลงมาดีถ้าไม่หงายท้องไปเปิดอีกข้างบนถึงได้จ้างมาทำราวได้ หยุดตั้งสิบกว่าวันเนี่ย เย็บ แล้วเดี๋ยววันที่สิบห้าเนี่ยไปฉีดยาบาดทะยักที่โรงพยาบาลสังฆราชอีก ฉันนะ
ทีนี้ อยากให้โยมได้รู้จัก การภาวนาสักนิดหนึ่งอย่างน้อยพอ มีบุญติดตัวไปวันหนึ่งเราก็ต้องจากโลกนี้ไป
จ้ะ
แต่ว่าภายในใจเราเนี่ย
นะ
เราไม่มี บุญเป็นที่พึ่ง
นะ
ก็อยากให้โยมมีบุญเป็นที่พึ่ง ที่จริงธรรมาก็อยู่ฝ่ายเผยแผ่ด้วยเผยแผ่ธรรม
ฉันมีอะไรไม่มีอะไรนะหลานวันเนี้ย ให้นะ ให้เรื่อยเนี่ยเขาช่วยที่ผักบางทีเอาเขาขาดเหลือยี่สิบสามสิบบาทให้ให้หลาน สงสารเขา
หลานไหนอีก
เนี่ยบ้านเนี้ย
เอาแล้วเขาอยู่กี่คนนะ
เขาอยู่คนเดียวผัวเขาตายไปมาเนี่ยรถเสยตายที่ตรงไหนย่านย่านปทุมอะ ย่านที่เขากักด่าน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแวะไป
จ้ะเนี่ยบ้านติดกันเนี่ยจ้ะ
อยู่คนเดียว
จ้ะ
เป็นผู้หญิงเนาะ
จ้ะ
แล้วเขา
แต่ฉัน
แล้วเขามีลูกไหม
มีสิลูกละห้าคนเนี่ย
อ้าวแล้วลูกไปไหน
ลูกเขาก็อยู่เนี่ย เรียนคือว่าก็เรียนก็เรียนไม่จบอย่างเงี้ย
เอาแล้วในบอกอยู่คนเดียว
นู่นบ้านนู้นน่ะ บ้านหลานสาวอะ
ที่ตกลงนี่ กำลังพูดบ้านหลังไหนที่ว่าลูก
นี่เนี่ย
ที่ติดกัน
บ้านนี้ จ้ะ
อยู่คนเดียว
ไม่เขา เขาหากินคนเดียวแล้วลูกเขาตั้งห้าคน
ลูกเล็กๆเหรอ
ลูกเล็ก สาม
อืม
แล้วก็พวกบ้านเขาเอาไปคนหนึ่งเขามีสองผัวแต่ผัวเขาเพิ่งมาตายไป จะ ได้ จะพอปีแล้วล่ะ เขาไปทำงานไปเช้ากลับเย็น
เอาอย่างนี้นะ
จ้ะ
เดี๋ยว ตมาให้ กำลังกายแล้ว ก็คือข้าวปลาอาหาร
จ้ะ
ขนมนมเนย
จ้ะ
แต่ส่วนให้อริยทรัพย์คือภายในเขาเรียกว่า
จ้ะ
เป็นบุญ
จ้ะ
แต่ว่าบุญนิยมต้องไปภาวนาเองนะเพียงแต่จะมานำทางให้
จ้ะ จ้ะ
เอาตั้งนะโมสามจบก่อนนะ ออกเสียงนิดนึง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ฉันก็ต้องชงมาค่อยเป็นนะ
เอา เอาเดี๋ยวท่องตามนะนะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัม พุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
กล่าวตามนะพุทธังสรณังคัจฉามิ
จ้ะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธัง
พุทธัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สรณัง สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
พุทธัง
พุทธัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ คัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
พุทธัง
พุทธัง
สรณัง สรณังคัจฉามิ
สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สรณัง สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
โยมได้ถือเอาคุณพระพุทธเจ้าคือตั้งนะโมสามจบเป็นที่เรียบร้อย
จ้ะ
และได้ถือไตรสรณคมถือเอาคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก
จ้ะ
จากนี้ไปให้โยมน้อมจิต ตั้งสติกำหนดอยู่ภายใน หายใจเข้า พุทหายใจออกโท พุท
โท
โท ให้กำหนดอยู่ภายในพุท โท
โท
พุท
โท
โท ให้กำหนดอย่างนี้ไปเรื่อยๆสักสิบห้านาทียี่สิบนาที ก่อนนอนทุกคืน
จ้ะ
โยมจะนั่งในอิริยาบถไหนก็ได้นั่งอยู่ในลักษณะไหนท่าไหนก็ได้และกำหนดว่าพุท เวลาหายใจเข้าตั้งสติ ทำความตื่นรู้อยู่กับปัจจุบัน แล้วกำหนดหายใจพร้อมกับองค์บริกรรมว่าพุท จะลึกก็ได้ตื้นก็ได้สั้นก็ได้ยาวก็ได้อยู่ที่โยมทำแล้วสบายตรงไหนพุท ถ้าสบายก็หยุดตรงนี้แล้วก็โท
จ้ะ
พุท โท เนี่ยกำหนดอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจิตได้สมาธิ
จ้ะ
นะจะนานเท่าไหร่ก็แล้วแต่สิบห้านาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงหรือนานกว่านั้นก็ได้
จ้ะ
นะ เสร็จแล้ว เมื่อถอนออกมาก็แผ่บุญไป ให้พ่อให้แม่ ให้บรรพชนปู่ย่าตายายให้ตัวเราเองมีความสุข อย่าให้โรคมาเบียดเบียนวันที่จากไปก็ไปแบบสบายไม่ต้องทรมาน หรือแผ่ให้ลูกให้หลาน แล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวร แผ่ให้เขาด้วยนะเจ้ากรรมนายเวรจะได้
จ้ะ
เขาจะได้ไม่ต้องมาเบียดเบียนเราอีกนะ อย่าลืมพุทโธนะ
จ้ะ
หัดกำหนดนะ
จ้ะ
พุทโธ พุทโธไป เอาเอาเงินให้ใช้สัก สามพันไปเอาเสื้อผ้ามาด้วย นี่แหละเราเดินตามพระพุทธเจ้านะโยมนะ เดินเออ
มากเลย อืม
เอาไว้ใส่ กับข้าวปลากระป๋องไข่
จ้ะ
มีถ้วยช้อนชาม มุ้งอ่ะเอาเก็บไปด้วย
กราบขอบคุณท่านเจ้าคุณนะครับกราบ
อ่า มุ้งก็ไปเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะถ้าเป็นมุ้งเก่านะเอาของใหม่ใส่เข้าไปจะได้สะอาดสะอ้านหน่อย พุทโธนะจากนี้ไปนะทำทุกวันเลยนะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
จะได้มีบุญติดตัวไปนะยิ่งเราไม่มีเวลา
จ้ะ
เข้าวัดฟังธรรมอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่เช้าไม่ค่อยได้ไปควังแล้วบางทีพระมาบิณฑบาตก็ใส่มั่งไม่ได้ใส่มั่งเนี่ยก็รีบเอาไปเก็บผักถ้าสายแล้วกลับมากำไม่ทันเขาอีกนี่ดีก็หลานช่วยหลานช่วยริดใบมั่งอะไรมั่งแล้วรถก็กึกกักกัก
นะ รถเลยคือเกิดกัก
รถจักรยานที่ถีบน่ะโซ่มันหย่อนยังไม่ได้ให้เขาจ้างเขาทำ
ก็ไปทำจะมีเงินแล้ว
จ้ะ
นะ
จ้ะ
วันนี้จะไปขายก็ได้ประมาณเท่าไหร่นะ
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
ร้อยสิบสามบาท
ก็ ทำไปนะ
จ้ะ
ความดีอยู่ที่โยม
จ้ะ
ใครก็ ปล้นไปไม่ได้นะ
จ้ะ
ทำไป ไปแล้วนะ
จ้ะ ขอบคุณหลวงพ่อมากเลยจ้ะ
นี่คือบ้านหลานนะ
โน่นน่ะบ้านนู้นน่ะ
บ้านติดกันใช่ไหมหรือว่าหรือว่าไปอีกบ้านหนึ่ง
จ้ะ นี่บ้านนี้เนี่ยบ้านติดกันเนี่ย รั้วกันเนี่ย จ้ะ
อยู่กันหลายคน
ลูก
ลูก
อยู่กับลูกเขา
เลี้ยงหลานอยู่
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกไม่ได้เลี้ยงหลานเลี้ยงลูก
เหรอห้าคนสี่คน เก็บเก็บเดี๋ยวยายเดินเหยียบหิ้งตก บ้านนี้มีใครอยู่อีกอะ
นี่ครับก็นั่งนั่งอยู่
เนี่ยเนี่ย เนี่ยรถยายจะไปขายผักบุ้ง เนี่ย ยายบอกก็กักกักแล้วเหรอโซ่หย่อนนะ อืม
เรียนอยู่หลัง
อืม อ๋อมี มีเหล้าแล้วนี่ เอาเอาเอาข้าวไปสัก ฮะ ไป เอาเหล้า <laughs> ไม่เหล้ามีขวดเหล้าแล้วก็ถอยเอาข้าวไปสักสี่ลูกป่ะ ให้รถเข้าไป ข้าวไปสี่ลูก ช่วยคนที่เราพิจารณา ว่า เอาข้าวไปสี่ลูกพอแล้วกับข้าวไปสักป๋องสองป๋องพอไปชุดหนึ่งพอ อืม แล้วบ้านนี้ใครใครอยู่นะ ฮะ
ไม่บ้านหนูหลังนี้แต่น้ำท่วม จะถึงน้ำท่วมจ้ะ
นี่อยู่บ้านนี้เหรอ
จ้าน้ำท่วม
อืมกินเหล้าหรือเปล่าเนี่ย
ฐานค่ะ
อืมทานไม่ทานทำไมเหล้า อืม กินเหล้าแล้วมันหมดเลยโยมเอ้ยไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว เนาะอย่าไปกินไปทำตัวใหม่ซะ นะอย่าไปกิน เออ เอาข้าวไปสัก สองลูกไป กับข้าวสักชุดหนึ่งไป ข้าวสองลูกอาหารกระป๋องสักชุด กินเหล้าโอ้ย บอกจนเพราะขี้เหล้าจนเพราะขี้ยาจนเพราะขี้เกียจจนเพราะขี้โกรธเนี่ยมันเป็นโทษทั้งนั้นเลย ชีวิตเรา อย่าไป อาศัยสิ่งนั้นมัน ไม่ทำให้ชีวิตเราเจริญได้ เจริญได้ ก็เมื่อสักครู่ ก็ ก็เห็นยายเนาะต้องทำมาหาเลี้ยงชีวิต ที่ญาติโยมเห็นอาตมาไลฟ์สดให้ให้ดูเป็น เป็นสัจธรรมชีวิต นี่คือประโยชน์ที่ให้โยมได้เห็นโลกกว้าง อาตมากำลังเผยแผ่สัจธรรม ของมนุษย์ให้เห็น ความทุกข์ที่มีอยู่ว่าเราควรจะ อยู่กันยังไง ควรครองตนครองตัวแล้วก็วิธีคิดคิดยังไง และจะมีบุญยังไงติดตัวเราไปนะก็ต้อง ดูไปเรื่อยๆนะ ดูไป ฮะ ส่วนใครที่ดูแล้วเขาเข้าใจคลาดเคลื่อนก็ปล่อยนะญาติโยมเรา ทำที่มีประโยชน์ นะสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เราไม่ได้ทำเราทำสิ่งที่ดี เราไม่ได้ว่างไปมอง อะไรนะ เราทำในสิ่งที่ดี ก็ทำไปเถอะญาติโยม นะทุกอย่าง การกระทำจะเป็นผู้ตัดสินคนคนนั้นเอง ในส่วนใครที่ไม่ถูกใจของใครก็เรื่องของคนคนนั้นเพราะเขาคิดแบบของเขา จิตเขาเป็นอย่างนั้น ต่างกับที่ ที่เป็นจริงคำตมาอยู่ฝ่ายเผยแผ่ การเผยแผ่ธรรมการเผยแผ่ธรรมโยมพระพุทธเจ้าส่งสาวกออกไปประกาศ พระศาสนาให้อยู่ในศีล อยู่ในสมาธิอยู่ในปัญญา หรือบอกให้รู้จักทานศีลภาวนาอันนี้คือหลักก่อน ถ้าเรานำหลักนี้ไปเผยแผ่ที่ไหนให้คนยิ่งรู้ได้กว้างเท่าไหร่นั่นคือการเผยแผ่นั้นถือว่าได้ประโยชน์ต่อผู้ที่ได้ยินได้เห็นได้ฟัง เหมือนธรรมะสัญจรเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะ ยิ่งเปิดกว้างเท่าไหร่ญาติโยมได้รู้ได้เห็นก็จะได้ มีความเข้าใจในทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา มากขึ้นและเราได้เห็นสัจชีวิต แห่งความทุกข์ มากมายเราจะได้สติมาพิจารณาบอกเออ เราต้องทุกข์ขนาดนี้เพราะอะไรเราต้องปรุงแต่งทำไมถึงต้องเป็นทุกข์แบบไหนเราควรจะครองตัวครองตนอย่างไร เนี่ยทั้งหมด พอเราดูไปว่าเออเรานี่ใจทำไมไม่มี พระพุทธเจ้าไม่มีพระธรรมไม่มีพระอริยสงฆ์เรามีแต่หมกมุ่นหลงอยู่กับอะไรเนาะหรือเรายังสร้างบาปเวรภัยอยู่เราก็ยังไม่รู้สึกว่านี่คือบาปเวรภัย อย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นความละอายมันต้องมีละ ธรรมะกล่าวเสมอว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เป็นผลตามตัวทั้งชั่ว แล้วก็ดี อย่างเงี้ย การเผื่อแผ่ โปรดญาติโยมไป นะให้กำลังกายให้เขา อยู่ได้ให้กำลังใจก็ให้เขาสู้ชีวิต ต่อไป นะชีวิตก็ต้องสู้ต่อไป วันหนึ่งจะโยมจะรู้เอง ว่าพอถึงจุดหนึ่ง ถ้าเรา ไม่เข้าใจหลักคำสอนนะ ใจเราจะแห้ง แห้งจนเหมือนกับติดไฟขึ้นมา แต่ถ้าใจเราเข้าใจหลักคำสอนนะเราก็จะมีความสงบใจหรือความ ตั้งมั่น ด้วยจิต ที่มีสมาธิหรือเกิดอยู่กุศล ที่เราบำเพ็ญอยู่ทุกวัน เราทำดีหรือทำไม่ดีเรารู้ญาติโยมทั้งหลาย เรารู้อยู่ สิ่งใดไม่ดีเรารู้อาตมาเป็นพระ ต้องพอเป็นพระ ไม่ใช่เถระนะมหาเถระ บวชมา สามสิบเจ็ดปีแล้วนะ ก็บวชมานาน นะ เถระแค่สิบปีนี่อาตมาเกินเถระไปแล้ว แล้วก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดของคณะสงฆ์ธรรมยุต แต่อาตมาก็อยู่ฝ่ายเผยแผ่ นำพาปฏิบัติแต่วิธีการเผยแผ่ ตอนนี้อาตมาออกเป็นธรรมะสัญจร เมตตาธรรมค้ำจุนโลกก็ได้ช่วยเหลือไปตามอัตภาพ และก็นำให้ญาติโยมได้เห็น ชีวิตหลากหลาย ทำให้เราได้ข้อคิดได้สติ ไม่จำเป็นหรอกก็ต้องอยู่วัด คนเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง นึกว่าพระจะต้องนั่งเทศอยู่ในวัด ขึ้นธรรมาสน์แล้วนั่งเทศ ถือใบลานตรงนั้นเรียกว่าพระ เทศเหรอไม่ใช่ การเผยแผ่มีวิธีมากมายที่ทำยังไงให้เราเข้าถึง ญาติโยมที่ญาติโยมได้รู้หลักคำสอน นี่แหละธรรมสัญจรจึง จึงเห็นประโยชน์ในการ เผยแผ่ตรงนี้ด้วย ทำให้หลายคนเปลี่ยนไปเยอะมาก จากอารมณ์ร้อนๆก็เปลี่ยนจากเคยประมาทก็เปลี่ยนจาก คนไม่เคยดูแลพ่อแม่ก็กลับมาดูแลพ่อแม่ หรือบางคน เป็นคนที่ชอบ กินเหล้าอยู่ประจำตอนนี้ก็เบาแล้วก็หยุดเหล้าก็มีหลายคน บางคนก็ไม่เคย บริกรรมภาวนาปฏิบัติพุทโธภาวนาก็ตอนนี้ก็มา เจริญพุทโธภาวนากัน ทั้งหมดก็ล้วนเป็นประโยชน์ กับญาติโยม ทั้งหมดทั้งสิ้น เห็นไหม อาตมาเป็นเพียงผู้ชี้ทางได้ให้โยมได้เห็นว่า ครูบาอาจารย์ทำอะไร อย่างเมื่อกี้ อาตมาก็เลือกที่จะโปรดว่าเออผู้ใดเนาะที่ยังทุกข์ยากลำบาก เออ ยังไม่มีที่พึ่ง เมื่อกี้โยมเห็นไหมนะโมสามจบยังตั้งไม่ถูกเลย และโยมว่าโยมนี้จะมีโอกาสไปนั่งภาวนาไหมถามก่อน ไม่มีทาง ไม่มีทางเลย แต่วันนี้ทางเขามีแล้ว อาตมาไปหาถึงบ้าน แล้วก็ได้บอก เบื้องต้นในการกำหนด และให้ถือคุณแห่งพระรัตนตรัยนี่ถือว่าสูงสุดของชีวิตมนุษย์แหละ นอกนี้ก็คือเรื่องปากท้องที่เราทำมาหาเลี้ยงชีวิตอยู่ตั้งแต่แก่ตั้งแต่หนุ่มจนแก่นั่นแหละ แล้วก็ไม่มีสิ้นสุด ยายก็ยังต้องจะไปขายผักบุ้งอีกเมื่อกี้โยมก็เห็นอยู่ รถจักรยานแล้วก็ผักบุ้งอยู่ท้ายรถ อันนี้ชัดเจนนะ แล้วอย่างนี้ โยมคิดว่าเขาได้ประโยชน์ไหม ยิ่งกว่าได้ซะอีก ยิ่งกว่าได้และโยมอยู่ที่บ้านได้ไหมได้ ได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังได้เข้าใจว่าเออ มนุษย์เรา แท้จริงแล้ว ถ้าจิตเราไม่มีบุญไม่มีกุศล ไม่ได้สร้างกรรมดี ไม่มีสมาธิไม่มีศีลไม่มีมรรคผล อีกหน่อยเราก็แก่เจ็บตายไปโดยที่ หาประโยชน์สาระไม่ได้เลย แต่วันนี้โยมรู้แล้ว รู้บุญรู้บาปรู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูก มีความตื่นตัวอยู่ภายในจิตนี่ไงคือชีวิต ว่าเราจะเปลี่ยนได้เมื่อไหร่ และโอกาสนั้นจะมาเมื่อไหร่ อย่างโยมเมื่อกี้ อย่างน้อยเขาก็เห็นแล้วว่า ครูบาอาจารย์มาโปรด และประโยชน์ได้ใครโยมว่า ประโยชน์ก็ได้กับโยม ที่รับ แล้วก็ประโยชน์ก็ได้กับผู้ที่ได้ชมได้ฟัง ส่วนอาตมาได้เผยแผ่ พระพุทธศาสนาได้สร้างทานบารมี ได้นำพาญาติโยมสร้างกรรมดี ก็เสร็จแล้วก็เราก็เดินทาง ต่อ บ้านหนึ่งสู่บ้านหนึ่ง ก็จบอยู่แค่นี้ ไม่ได้มีอะไรเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลัง ฉะนั้น ก็ สิ่งที่ทำแล้วโยมก็เห็น แต่อาตมาไม่ไม่ได้ไปสนใจ นะว่า ทำดีแล้วคนจะต้องมองว่าเราต้องดีหมด ไม่ โลกใบนี้ ซีกหนึ่งสว่างซีกหนึ่งก็จะมืด โยมเชื่อไหมแม้แต่ในโลกใบนี้ที่เราอยู่ พอบ้านเรากำลังจะมืดอีกที่หนึ่งกำลังจะสว่าง หรือบ้านเรากำลังจะสว่างอีกซีกหนึ่งก็กำลังจะมืดก็เป็นอย่างนี้แหละ มันมันไม่มีอะไรที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็เจริญพรก่อนนะสาธุ